The Moon Witchery สวัสดีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูดวงความรักนะคะ สัปดาห์นี้เนาะของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ 19 นะคะ ถึง 25 สิงหาคม 2567 นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ความรักจะเป็นไงบ้างเนาะ พี่อิมขอ 5 ใบนะคะ ให้กับความรักคนเกิดวันจันทร์นะคะ จะเป็นไงบ้างเนาะ ขอ 5 ใบค่ะ ให้ความรักคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ประจำวันที่ 19 ถึง 25 สิงหาคม 2567 นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Queen of Cup เนาะ King of Swords ค่ะ The Hangman นะคะ Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ten of Rose นะคะ ก็คือ 10 ไม้นั่นเอง ใต้สำรับเป็น Eight of Pentacles นะคะ คืออิ่มรู้สึกว่าสัปดาห์นี้เนาะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ความรักนะ มีความรัก นะคะ มีความรักเอาใจใส่ดูแลให้กับคนรักค่อนข้างมากนะคะ อยากได้อะไรก็ทำให้หมดทุกอย่างเลย คุณเป็น คนใจดีนะคะ ดูมีพลังงานความเป็นแม่ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามเนาะ รักมากนะคะ แต่ว่า มันมีเรื่องให้ตัดสินใจอะไรสักอย่างนะคะ สัปดาห์นี้เนาะ คนเกิดวันจันทร์ เพราะว่าที่ผ่านมาคือ เหมือนมันต้องตัดสินใจแล้วอะ เพราะว่ามันอึดอัดมาก แล้วมันก็รู้สึกแบบ เหมือนคิดมานานแล้วอะว่าแบบความรู้สึกเนี้ยมันอึดอัดนะ อยากที่จะ คือถึงแม้ว่าจะรักอะ แต่ก็อยากที่รู้สึกว่าอยากที่จะไปอยู่คนเดียวแหละ คือ เหมือนอิ่มไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดมาจากอะไร แต่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคะ แล้วก็10ไม้เห็นไหม คุณรู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึก อึดอัด เป็นทุกข์แบบไม่เป็นตัวของตัวเองอะ แล้วมันเหนื่อยมากในความสัมพันธ์เนี้ยที่ต้องพยายามต่อ คือถามว่าอยากไปต่อไหม อยากไป เพราะว่า ยังมีความรักอยู่นะคะ ยังมี Queen of Cup อยู่ แต่ว่าก็อยากไปต่อทั้งๆที่มันเหนื่อย เหมือนต้องพยายามมากๆเลย แต่ว่ามันตัดสินใจไปแล้วว่าแบบอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่สบายใจ มันทุกข์นะคะ ออกไปอยู่คนเดียวน่าจะแบบดูมีความสุขมากกว่านะ เพราะตัวคุณเองก็น่าจะมีความมั่นคง แล้วก็รู้สึกว่าสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วอะไรเงี้ย ดูดีมีเสน่ห์ด้วยนะคะ เหมือนมีเพียบพร้อมทุกอย่างแล้ว แต่ขาดแค่ความรักที่ดีแค่นั้นเองนะ เนี่ยคุณจะไปได้ไปเริ่มโอกาสใหม่ๆนะคะ Eight of Pentacles ใต้สำรับเนาะ ยังรู้สึกคุณจะไปเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเอง จะไปแบบ หรือว่าจะมีคนมาขอโอกาสจากคุณก็ได้นะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือว่าคุณออกไปเริ่มต้นในชีวิตของตัวคุณเองใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ สัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้ความรักคนเกิดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรความรักคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอ 3 ใบเนาะ ให้ความรักคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ประจำวันที่ 19 ถึง 25 สิงหาคม 2567 นะคะ อยู่ขอ 3 ใบเนาะ Forgiveness นะคะ ไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณก็แล้วแต่นะคะ ความรู้สึกที่มันไม่สบายใจเป็นทุกข์เสียใจนะคะ ก็ให้อภัยนะคะ ให้อภัยทั้งตัวคุณเอง ให้อภัยทั้งคู่ของคุณ คนรักของคุณนะคะ สิ่งที่คุณคิดก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ success นะคะ ไพ่ออกมายืนยัน สิ่งที่คุณคิดตอนนี้คือมันไม่ใช่ มันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อะไรก็แล้วแต่นะคะ นะ ใต้สำรับนะคะ เป็นความมั่นใจนะคะ หรือว่า อาจจะแบบให้มั่นใจในตัวเองหน่อยนะคะ ไพ่แนะนำมาเนาะว่าสิ่งที่คุณ ถ้าสมมติว่าคุณเลือกที่จะเดินออกไปแล้ว เลือกที่จะอยู่คนเดียวเนี่ย ให้มั่นใจในสิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ โอเค ความรักวันจันทร์ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรักคนเกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 จะเป็นยังไงบ้างเนาะ อิมขอ 5 ใบให้ความรักคนเกิดวันอังคารค่ะ ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 ไพ่ใบแรกค่ะ 10 เหรียญ เอ้ย 10 ถ้วยค่ะ 10 ถ้วย 9 ถ้วย โอ้ย 90 มาเลยนะคะ Knight of Cup นะคะ Nine of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Knight of อัศวินถือไม้นะคะ ใต้สำรับเป็น 2 ไม้ นะคะ ดิมขอขยาย 2 ไม้หน่อย 2 ไม้คืออะไรคะ ความรักคนเกิดวันอังคารประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 2 ไม้คือ 9 ไม้นะคะ มีแต่ไม้ มีแต่ไม้กับถ้วยจริงๆ คนเกิดวันอังคารนะคะ ความรักของคนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้เนาะ อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วหรือเปล่า มีครอบครัวแล้วนะคะ เพราะไพ่ขึ้นใบแรกเป็น10ถ้วยเลย ครอบครัวนะคะ คู่รัก คนรักมีแล้วแน่นอนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือเปล่าคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ถึงแม้จะมีครอบครัวแล้วมีคนรักแล้ว แต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ อุดมสมบูรณ์ คือมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีเสน่ห์ ใครๆก็อยากเข้ามาหา เพราะคุณน่าจะมี รูปลักษณ์ที่ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็ positive อะค่ะ หมายถึงแรงดึงดูดค่อนข้างเยอะนะคะ มีเสน่ห์นะคะ ออกมาตอกย้ำมากว่า 9 ถ้วยกับอัศวินถือถ้วยนะคะ มีเสน่ห์มากๆ เจ้าชู้ <laughs> เจ้าชู้นะคะ แล้วก็เนี่ยมีความมั่นคงด้วยตัวเองอยู่ได้ เหมือนอยากโสดหรือเปล่านะ เนี่ย อัศวินถือไม้ก็มาคือมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองอ่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เจ้าชู้ เจ้าเสน่ห์นะคะ ฉลาดด้วย แล้วก็ทำงานเก่งนะคะ คุณเป็น คือสัปดาห์นี้คุณมีเสน่ห์ นะ แล้วก็ดูดีมากๆเลย โปรยเสน่ห์เยอะมากๆเลย ถึงคุณจะมีครอบครัวแล้วก็ตามนะคะ คุณจะมีตัวเลือกมีช้อยเข้ามานะคะ 2ไม้เนาะ มีการคิดวางแผนอะไรสักอย่างเกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยแหละ แต่ว่าอาจจะมีปัญหานะคะ ถึงจะมี2ไม้มาเนี่ย แต่ว่าขยายมาได้9ไม้นะคะ มีการปิดกั้นหรือมีปัญหา คือถ้าคุณเลือกที่จะมีทางเลือกมีช้อย อิ่มคิดว่าคุณจะมีปัญหาเข้ามานะคะ <laughs> นะ ใต้สำรับอีกอันนึงเป็น The Devil ด้วยมีแน่นอนนะคะ คุณน่าจะมีใครอาจจะเข้ามาหาคุณหรือว่าอาจจะมีทางเลือกมีช้อยอะไรเข้ามา แต่ว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณมีปัญหาที่ต้องแก้ไขนะคะ คนเกิดวันอังคารเนาะ เพราะคุณมีครอบครัวมีคนรักแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรความรักคนเกิดวันอังคารคะ อิมขอ3ใบเนาะ อุ้ย อิมขอ3ใบความรักคนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร <laughs> ความมั่นใจนะคะ นะ คุณมีความมั่นใจนั่นแหละ ไพ่อยากให้คุณมั่นใจด้วย คือเมื่อคุณมีความมั่นใจโอกาสมันก็จะมานะคะ คือในที่นี้อิ่มรู้สึกไพ่จะมาบอกคุณว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเอง มันก็จะมีโอกาสมีทางเลือกหรือว่าสิ่งต่างๆจะเข้ามาให้คุณได้เลือกมากมายประมาณนี้ การกู้คืน การฟื้นคืนนะคะ สิ่ง อิ่มรู้สึกว่าความสวยงามของคุณบุคลิกภาพหรือความมีเสน่ห์ ความมั่นใจของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันกำลังจะกลับมานะคะ คืออิ่มรู้สึกว่าไพ่หมายความว่าอย่างนี้เนาะ ใต้สำรับเป็น forgiveness นะคะ อิ่มไม่รู้ว่าคุณต้องให้อภัยใครหรือว่าให้อภัยตัวเอง ก็เป็นไปได้เหมือนกัน นี่คือความรักคนเกิดวันอังคารนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักคนเกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 19 นะคะ ถึง 25 สิงหาคม 2567 นะคะ ความรักคนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้ ขอ 5 ใบค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Three of Swords นะคะ เจ็บปวดมาเลย Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญเนาะ ราชินีถือเหรียญค่ะ 8 เหรียญค่ะ เหรียญเยอะ อุ้ยติดมานะ ก็ต้องเอาออกมานะคะ 4 ถ้วยกับ 2 ดาบนะคะ ติดมาเนาะ ที่แรกเปิดแค่ 5 ใบนะคะ ใต้สำรับเป็น เด็กถือไม้นะคะ ดิมขอขยาย 3 ดาบหน่อย 3 ดาบ ความรักคนเกิดวันพุธประจำวันที่ 19 ถึง 25 สิงหาคม 2567 คืออะไรคะ 3 ดาบ 3 ดาบคือ 1 ถ้วยนะคะ ขอขยายให้กับ 2 ดาบค่ะ 2 ดาบคืออะไรคะ 2 ดาบความรักคนเกิดวันพุธคืออะไร The Sun นะคะ โอเค คนเกิดวันพุธนะ อิ่มรู้สึกว่า ที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดเสียใจกับความรักมานะคะ เจ็บปวดเสียใจกับความรักอาจจะผิดหวังหรือว่าอาจจะเป็นการเลิกราที่เจ็บปวดนะคะหรือว่า เกิดอะไรขึ้นก็ได้ในความรักความสัมพันธ์ที่มันต้องจบต้องแยกต้องห่างอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะเพราะขยาย3ถ้วยมาได้ Eight of Cup นะคะ1ถ้วยเนาะ นะคุณพยายาม คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนผมคิดว่านะ นะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ไปในระยะยาวอย่างมั่นคงเลยนะคะเนี่ยคนคนนี้ก็มั่นคงเนี่ย Queen of Pentacles นะคะเขามีความมั่นคงให้กับคุณนะคะ คือมั่นใจแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆหน่อยเนาะไม่ค่อยแสดงออกแต่คือมั่นคงกับคุณแน่ๆเขาก็มีความรักความรู้สึกดีกับคุณนะคะเนี่ย Eight of Pentacles นะคะ8เหรียญเนาะ จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปในระยะยาวเลยนะคะ แต่ว่าต้องเหมือนแบบ คืออิ่มรู้สึกว่า ใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะคือเหมือนมีคนเข้าหาแต่อยู่ในช่วงระหว่างการตัดสินใจแล้วก็เลือกยังไม่แน่ใจยังสับสนอยู่ว่าจะเอายังไงนะ แต่ก็อิ่มรู้สึกว่า สองดาบนะคะขยายมาด้วยเดอะซันอะ จะได้เลือกตัดสินใจในสิ่งที่แบบมีความสุขที่สุดแล้วก็ อาจจะเป็นคุณนะอิ่มคิดว่านะ คุณกำลังคือคุณอะจะได้เริ่มต้นใหม่กับเขานั่นแหละแต่คือเหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงเหมือนแบบ บางทีก็รู้สึกสับสนยังเลือกไม่ได้อะแต่คุณก็รู้สึกว่าทางนี้แหละน่าจะ คุณจะเลือกทางที่คุณมีความสุขมากที่สุดอะนะ เนี่ยแล้วก็ได้ใต้สำรับเป็น Page of เด็กถือไม้เนาะจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้แหละคนที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับเขานะคะ เพราะที่ผ่านมาแบบว่าคุณน่าจะเจ็บปวดมากน่าจะแบบเพิ่งเลิกกับใครมาแล้วก็เจ็บปวดเสียใจมากๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครคนหนึ่งที่คุณ ดิวอยู่ตอนนี้มีใช่ไหม แต่เหมือนคุณต้องเข้าหาค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรความรักคนเกิดวันพุธประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 ค่ะอิ่มขอ3ใบเนาะ Listen นะคะ คือไพ่อยากแนะนำให้คุณอ่ะ เชื่อใน ให้ฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเอง เสียงของตัวเองค่ะ ความรู้สึกของตัวเอง ให้ฟังเสียงของตัวเอง สัญชาตญาณนะคะ ว่า ถ้าคุณเชื่อว่าเป็นสิ่งไหนก็จะเป็นสิ่งนั้น เลือกสิ่งไหนก็คือสิ่งนั้นนะคะ ให้เลือกตัวเสียงหัวใจของตัวเองนั่นแหละ แล้วก็การนั่งสมาธินะคะ ก็จะได้คำตอบ เหมือนการอยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองใช้ความคิดนะคะ คุณจะได้คำตอบสิ่งนั้นนะคะ ว่าคุณเลือกถูกทางไหมอะไรอย่างเงี้ย A year from now นะคะ 1 ปีต่อจากนี้นะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะก็จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ให้เชื่อมั่นในตัวเองให้มั่นใจในตัวเองนะคะว่าสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นจริงนะคะเลือกคนไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ย เป็นโอกาสของคุณแล้วนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะความรักคนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้ค่ะ โอเคมาต่อกันที่ความรักคนเกิดวันพฤหัสนะคะประจำวันที่19นะคะถึง25สิงหาคม2567นะคะยังขอ5ใบความรักคนเกิดวันพฤหัสค่ะ8ถ้วยนะคะ The Moon ค่ะ1ไม้ The World นะคะ2ถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็น8เหรียญ คุณอาจจะเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์อะไรมาสักอย่างหนึ่งแต่คุณไม่ได้รู้สึกดีในการเดินออกจากความสัมพันธ์นี้หรอกนะคะ ดูจากไพ่แล้วก็เศร้าแล้วก็เสียใจอยู่นะคะ ยังนึกถึงอยู่เลยนะคะไม่ได้อยากจะเดินออกแต่ว่า มันอาจจะต้องมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องเดินออกอิ่มก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะคะแล้วมันทำให้คุณ คิดถึงคนคนนั้นมากๆเลยนะคะสัปดาห์นี้เนาะเป็น The Moon นะคะ รู้สึกสับสนแล้วก็รู้สึกโหยหาแล้วก็รู้สึกเหงา อ้างว้างนะคะคิดถึงคนคนนั้นของคุณมากๆเลยนะคะ อิ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวอิ่มขอขยาย The World หน่อยเนาะ The World ความรักคนเกิดวันพฤหัสประจำวันที่19ถึง25สิงหาคม2517คืออะไรคะ The World Tower นะคะขอหนึ่งไม้กับ The Tower ค่ะ The Tower คืออะไรคะความรักคนเกิดวันพฤหัสประจำวันที่19ถึง25สิงหาคม The Tower คืออะไร3ถ้วย อิ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับเขานั่นแหละคนที่คุณนึกถึงอ่ะเพราะคุณทนความคิดถึงไม่ไหวนะคะจะติดต่อไปหาเขานะคะหนึ่งไม้กับ The World เนาะ จะได้เริ่มต้นใหม่กับเขานั่นแหละคนที่คุณคิดถึงนะคะคนที่คุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์แล้วก็จะติดต่อไปนะคะคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะไม่อาจจะต่างจังหวัดต่างเมืองต่างประเทศหรือว่าเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ Tower กับ Three of Cups คือเหมือนจะ The World ใช่ไหมขยายมาได้ The Tower แล้วก็ Three of Cups นะคะ คืออิ่มรู้สึกว่าคุณจะได้ติดต่อสื่อสารกันแบบกระทันหันแล้วก็กลับมาคุยกันมีความสุข นะคะเพราะว่าคุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขคุณจะติดต่อเขามานะคะ เขาคนนั้นแหละเพราะคุณก็รักเขาอยู่นะคะ Two of Cups เนาะ ยังรักเขาอยู่นะคะ จะติดต่อไปเพราะว่าเขาคือความสุขของคุณนะคะนึกถึงช่วงเวลาดีๆอะไรเงี้ยหรือว่าไปพบเจอเลยก็ได้แบบฉุบฉับกระทันหันเลยอะไรเงี้ยไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ จะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะได้ไปนู่นไปนี่ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใต้สำรับเป็น8เหรียญ ก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปในระยะยาวเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใต้สำรับอีกอันนึงก็เป็น1เหรียญด้วยได้ ขอโอกาสซึ่งกันและกันเริ่มต้นใหม่นะคะ นะมีทั้ง1ไม้แล้วก็1เหรียญก็ได้เริ่มต้นใหม่ชัวร์นะคะโอเคเดี๋ยวมาดูซิไพ่อยากบอกแนะนำอะไรความรักคนเกิดวันพฤหัสประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 อิมขอ3ใบเนาะ พร้อมหรือยังนะคะ you are ready นะคะหรือไพ่อาจจะมาบอกคุณว่าคุณพร้อมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไพ่จะมาบอกว่าเมื่อคุณพร้อมอ่ะ เมื่อคุณพร้อมความเมื่อคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วคุณน่าจะแบบกลับไปหาเขาอะไรประมาณนี้นะ การพูดคุยการสื่อสารนะคะต้องให้ชัดเจนให้เคลียร์นะคะ เมื่อไรที่คุณได้กลับไปหาเขาไปคุยไปติดต่อกับเขาเนี่ย yes นะคะ สิ่งที่คุณคิดนะคะก็ใช่นะคะโอเคนี่คือดวงความรักคนเกิดวันพฤหัสนะคะสัปดาห์นี้เนาะ โอเคมาต่อกันที่ดวงความรักคนเกิดวันศุกร์นะคะประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 จะเป็นไงบ้างอิมขอ5ใบความรักคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้เนาะไพ่ใบแรกค่ะ9ดาบเครียดมาเลย เดท เด็กถือไม้นะคะ6ถ้วย King of Swords นะคะ ใต้สำรับเป็น2ถ้วยนะคะ อิมขอ1ใบกับ King of Swords นะ King of Swords คืออะไรคะความรักคนเกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม Ten of Cups ค่ะ คุณอาจจะยังเครียดอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้วหรือเปล่าเนาะขอหนึ่งใบกับเดทค่ะความรักคนเกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม เดทคืออะไรเนี่ยย้ำมากอะ เดทคือ8ถ้วยนะคะคุณเครียดคุณคิดมากเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ที่มันได้จบลงไปแล้วนะคะ ไพ่ย้ำมากว่า มันคือความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วจริงๆนะคะทั้งเดท ทั้ง8ถ้วยนะคะ คุณเครียดนะคะคิดมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยน่าจะนึกถึงเขามากๆคิดถึงเขาก็เป็นไปได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่ได้อยากจะเดินออกไปหรอกแต่คุณต้องเดินอะไรอย่างเงี้ย นะคุณก็นึกถึงเขาคิดถึงเขานะคะ ดิมขอขยาย8ถ้วยหน่อย8ถ้วยคืออะไรคะความรักของเกิดวันศุกร์ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 Eight of Cups คืออะไรขอ1ใบ Knight of Pentacles นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ยังอยากไปต่อ แต่ว่าตอนนี้มันก็อาจจะนิ่งนิ่งแล้วอ่ะนะคะ คุณอยากไปต่อแต่ความสัมพันธ์มันค่อนข้างนิ่งแล้ว ทั้งๆที่แบบ อยากที่จะยังมีกันอยู่นะคะ ยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะ พัฒนาไปกับเขา คุณนึกถึง ความรู้สึกความทรงจำเก่าๆที่มีให้กับเขาที่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ อิ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวอาจจะได้กลับมาเจอกันมาคุยกันหรือเปล่านะคะ สัปดาห์นี้เนาะเนี่ยเพราะว่าได้ไพ่6ถ้วยนะคะ มันคือ การนึกถึงเรื่องความทรงจำเก่าๆหรือคนรักเก่ากลับมาก็เป็นไปได้เหมือนกัน คุณกับเขาอายุอาจจะแตกต่างกันนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีการตัดสินใจนะคะ ที่อาจจะได้กลับมาด้วยกันมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นครอบครัวหรือเป็นคนรัก นะคะเนี่ยเพราะคุณกับเขาก็ยังรักกันอยู่นะคะใต้สำรับเป็น Two of Cups อิ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ คนรักเก่าคนนั้นของคุณนะคะ เพราะตอนนี้คุณอาจจะเครียดคิดมากคือแบบ เศร้าไม่ไหวแล้วนะคะ หรือว่า เป็นแค่ความรู้สึกของคุณที่คุณนึกถึงเขาคิดถึงเขาอยากที่จะ พัฒนา ความสัมพันธ์นี้ไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่คือ มันได้แค่คิดแล้วก็รู้สึกไงว่า เป็นความรักความอบอุ่น ยังรักเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ย คิดได้สองแบบนะคะ ก็ลองลุ้นดูเนาะ เพราะคุณน่าจะนึกถึงเขามากนะคะ แล้วก็เศร้าเสียใจกับเรื่องราวในอดีตค่อนข้างเยอะนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณนะคะ คนเกิดวันศุกร์เนาะ ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 อิมขอ3ใบเนาะ No need to worry นะคะไพ่อยากแนะนำมาบอกว่าไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวล นะคะ เนี่ย หาข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยไหม เผื่อแบบ อิ่มรู้สึกว่าเหมือนเขาจะกลับมานั่นแหละ เนี่ย perfect timing นะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสม เดี๋ยวก็จะ มันก็จะเกิดขึ้นเองอะไรเงี้ย จะมีการ take action เห็นไหม อิ่มว่าเขาจะกลับมานั่นแหละ ช่วงเวลานี้แหละนะคะ เดี๋ยวจะได้ take action เดี๋ยวเขาจะ take action มาหาคุณนะคะ ไพ่ก็ค่อนข้างคล้องจองอยู่นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ความรักคนเกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรักคนเกิดวันเสาร์กันต่อนะคะ ดิมขอ 5 ใบให้ความรักคนเกิดวันเสาร์ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 ค่ะ ความรักคนเกิดวันเสาร์เนาะ 5 ใบ The Star นะคะ 6 เหรียญ ติดมาเนาะ The World นะคะ แล้วก็ 1 ไม้ The Hermit ค่ะ ใต้สำรับเป็น Strength นะคะ ไพ่สวยเนาะ <laughs> อยู่ดีก็พูดอย่างนี้นะ ไพ่สวยเนาะ ดิมขอขยาย The World หน่อย The World ความรักคนเกิดวันเสาร์ประจำวันที่ 19 ถึง 25 สิงหาคม The World คืออะไรคะ 8 เหรียญเนาะ โอเค ขอหนึ่งใบให้กับ Six of Pentacles ค่ะ ความรักคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ประจำที่ 19 ถึง 25 สิงหาคม Six of Pentacles คือ อัศวินถือไม้นะคะ โอเค ผมรู้สึกว่าคุณยังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังมีความหวังที่จะยังไปต่อกันได้ นะคะ ยัง คุณน่าจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยหรือเปล่านะคะ ดูดีมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ คุณกับเขาน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ห่างไกลกันก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ มันมีการได้ให้และได้รับที่ไม่เท่าเทียมกันอยู่ เหมือนต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันอยู่ตลอด นะคะ นะ ยังมีความรู้สึกถึง passion ยังอยากไปต่อ ยังอยากลุยในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ นะคะ อิ่มรู้สึกว่าคุณ จะต้องมีการเดินทางเพื่อไปพบเจอกันน่ะ นะ เหมือน คุณต้องไปพบเจอเขาอยู่ฝ่ายเดียว หรือเขาต้องมาพบเจอคุณอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ย นะ อิ่มรู้สึกงั้น แต่คือความสัมพันธ์เนี้ยก็ยังอยากไปต่อ ยังอยากพัฒนา ยังอยากรักษาไว้ ยังอยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะแบบ ได้เริ่มต้นใหม่กันและกันนะคะ แต่มันก็จะแบบไปแบบนิ่งๆอ่ะ <laughs> อาจจะนิ่ง มีช่วงนิ่งๆไปบ้าง มีใครสักคนหนึ่งอีโก้เยอะด้วยนะคะ มีใครสักคนหนึ่งอีโก้เยอะ แล้วก็ ดูเหมือนอายุมากกว่าอีกคนนึงนะคะ แล้วก็ เหมือน มีใครสักคนเนี่ยควบคุมความสัมพันธ์นี้ค่อนข้าง หนักกว่าอีกคนนึงเลย เหมือนอีกคนนึงต้องยอมอ่ะ เหมือนที่อิมบอกตอนแรกเนาะ เหมือนมีใครสักคนนึง ต้องยอมอีกคนนึงอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยก็ ยังมี passion อยู่อยากไปต่อนะคะ แต่บางครั้งก็อาจจะนิ่งๆ อาทิตย์นี้ก็แบบ เหมือนต่างคนต่างอยู่ไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่กับตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย โดยรวมแล้วมันดูแบบไม่ค่อยหวือหวาอะไรมากนะ แต่ก็มี passion มีความผูกพัน มีความต้องการกันและกันอยู่ ยังไปต่อกันได้อยู่ แต่ว่าจะแบบนิ่งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีเรื่องให้คิด ให้ คิดทบทวนอะไรด้วยนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้เนาะ อาจจะมีเรื่องไม่สบายใจเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกแนะนำอะไรความรักคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 ขอ3ใบเนาะ Yes yes อะไรก็ไม่รู้สิ่งที่คุณคิดหรือเปล่าที่คุณทำนะคะ If you believe นะคะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ มันก็น่าจะใช่อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมเพิ่งพูดอยู่ความเชื่อนะคะ ถ้าคุณเชื่อนะคะ มันก็จะใช่นะคะ ความรักความโรแมนต์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คนเกิดวันเสาร์ความรักก็จะประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรักคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 นะคะ ยิมขอ 5 ใบความรักคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Hierophant ค่ะ The Star ค่ะ 9 เหรียญ 2 ดาบค่ะ 4 ไม้ ใต้สำรับเป็น 5 ถ้วย ดิมขอขยายให้กับ 2 ดาบหน่อย 2 ดาบ ความรักคนเกิดวันอาทิตย์ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคม 2567 2 ดาบคืออะไรคะ 2 ดาบคือ The Lover <laughs> อิ่มรู้สึกว่ามันเป็นความรักความรู้สึกความรักที่ไม่ถูกต้องก็ได้นะคะ หรือว่าไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์เนาะ คือ มันมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะไปได้ อาจจะยังสามารถไปต่อได้ แต่มันมีเรื่องของความถูกผิด นะคะ เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะมีแฟนแล้วนะคะ เขาอาจจะมีแฟนแล้วก็ได้ นะ ก็เลยเหมือนแบบ แต่เขาดูดีดูเด่นดูถูกใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนแบบ ตัดสินใจไม่ได้อะว่าจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า2ดาบนะคะ ขยายมาได้ The Lover ก็คือ ฉันก็ชอบของฉันน่ะ แต่เขาน่าจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ได้ไพ่ 4ไม้ด้วยก็คือคู่รักแต่งงานก็คือ หรือไม่ตัวคุณอ่ะก็มีคนรักมีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไปชอบอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกอาจจะรู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่คุณรู้สึกณตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย กับคนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ คือสัปดาห์นี้คุณจะ คิด ว่าคุณจะเอายังไงดีกับความรู้สึกเนี้ยที่คุณไปชอบเขา คนเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ คุณก็รู้แหละว่ามันไม่ดี มันผิด มันอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ชอบเขาไปแล้วอะ แล้วคุณก็มีความหวัง คุณก็ยังคิดอยู่ว่ามีความหวังว่าแบบมันจะเป็นไปได้ไหมระหว่างคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่อยากบอกแนะนำอะไรความรักคนเกิดวันอาทิตย์ประจำวันที่ 19-25 สิงหาคมค่ะ ขอ3ใบเนาะ ให้คิดบวกนะคะ คิดบวก สามารถคิดบวกได้ด้วยเหรอ การนั่งสมาธินะคะ หรือการอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้รับคำตอบนะคะ ความสุขที่ยิ่งใหญ่นะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ใต้สำรับเป็น next few month นะคะ ก็น่าจะแบบ 1 2 3 เดือนนี้นะคะ มันก็จะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ดวงความรักคนเกิดวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ